นี่ไง เสร็จแล้ว หน้ากากอนามัยทำด้วยมือนะคะ นี่ เย็บมือนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู การทำหน้ากากอนามัยใช้เองนะคะ โดยการเย็บมือนะคะ อันนี้เราจะเตรียมผ้าไว้นะคะ เราตัดผ้าเป็นสองชิ้นอย่างเงี้ยนะคะ มาประกบกัน รูปแบบกัน ผ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ตัดตามรอยที่เราวัดไว้นะคะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อยู่กว่ามันเป็น ยา
ขอความร่วมมือไม่กักตุนหน้ากากอนามัยและไม่ไปขายเกินราคาเพราะมีโทษ
บ่ กินกับเพียง
ศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ภายใต้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ไปอืมถ้าเบิ่งเพิ่น
แถลงข่าวประจำวัน
เรียกผัวเพิ่นส่งผัวเพิ่นไปเฮ็ดงานเด้
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงผลการดำเนินงานของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า
เจ็ดโมง ส่งผัวเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นมา
โดยด้านเวชภัณฑ์เป็นที่น่ายินดีที่ตัวเลขการผลิตหน้ากากอนามัยวานนี้สามารถผลิตได้มากถึงสองล้านสองแสนแปดหมื่นชิ้น
ที่ เจ็ดโมงครึ่งหาแปด โมงเจ็ดโมง มาส่งผัวเพิ่นก็สิมาเลย
โดยได้จัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์หนึ่งล้านสามแสนชิ้น
สิแม่นบ่ได้ไปป่าไปสองสามมื้อที่นี่
รวมทั้งกระทรวงพาณิชย์จัดสรรให้กับประชาชนอีก
บ่ได้เข้าว่านนี่นะ
เก้าแสนชิ้น
เขาแต่มื้อนั้นแหละ
ประชาชน สำคัญขณะนี้ยอดสะสม สิบสองล้านแปดแสนชิ้น ตั้งเป้าให้ได้ถึง ห้าสิบ ล้านชิ้นภายในสิ้นเดือนนี้ พร้อมขอความร่วมมือสำหรับผู้ที่กักตุนหน้ากากอนามัยและนำไปขายเกินราคา เบื้องต้นได้ดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวแล้ว โดยศาลอาญาพิพากษาจำคุก สาม ปีถึง สาม ปีครึ่ง และระงับหรือเป็นการรับราชการเป็นแบบชั่วคราว
เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งด้าน อ่านี่
งดออกใบอนุญาตบริษัทที่เล่นการพนันชนไก่ไก่กา
เสร็จไปแล้วหนึ่งด้านนะคะ นี่
ชกมวยแข่งขันหรือชนโค
นะคะ ไปแล้วหนึ่งด้านนี่
และให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
เราจะมาเย็บอีกด้านหนึ่ง
โดยความรับผิดชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
ด้านนี้นะคะ มาเย็บไปค่ะ
พิจารณาสั่งปิดสถานบริการและสถานประกอบการคล้ายสถาน
การแพทย์เศรษฐกิจและปัจจัยต่างๆอย่างรอบด้านและได้ออกมาตรการควบคุมการระบาดระดับหนึ่งแล้วเช่นปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อรวมทั้งยังประเมินข้อเสนอแนะจากทุกฝ่ายจนเห็นชอบร่วมกันและพร้อมประกาศใช้มาตรการเข้มงวด การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของพี่น้องประชาชนคนไทยที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด นายกรัฐมนตรีย้ำว่า การ ของประชาชนน้อย แม้ยากลำบากจะเกิดไปและสามารถปรับตัวได้ เพราะ ของ สละ เราด้วยกันเพราะภัยโรคระบาดครั้งนี้เป็นภัยของชาติเป็นภัยของประเทศ และการเมืองในนามของการเอาชนะทางการเมืองแต่ไม่เจตนาเอาชนะภัยของชาติจึงขอเรียกร้องให้ทุกคนเข้าใจและจับมือกันเพราะเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานตั้งใจทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการติดตามการของ เราทุกคนเป็นกำลังใจให้ ได้ทั้งทีมรัฐบาลและเจ้าหน้าที่เป็นกำลังใจเราจะสู้ไปด้วยกัน
องค์การอนามัยโลกชื่นชมไทยมีมาตรการรับมือโรคโควิด สิบเก้า ได้ดี โดยการรณรงค์เว้นระยะห่างทางสังคม
การว่า ในการหาให้กับ ทางนั้น ในการปฏิบัติหน้าที่โดยกระทรวงรัฐบาลเป็นผู้รับภาระของการ การ
นี่
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่า
เสร็จแล้ว
ไม่ โดยการกระจายกับกลุ่มเสี่ยงจะเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้พิจารณาการกระจายหน้ากากอนามัยให้กับกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวโดยกระทรวงสาธารณสุขจะหารือกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณาความเหมาะสมแห่ง การ หน้ากากผ้าสำหรับให้ชายป้องกัน
นี่
อาหารและแอลกอฮอล์ การ
เสร็จแล้วนะคะเราจะเย็บสองด้านติดกันเลยเห็นไหม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่คือหน้ากากอนามัยที่ทำด้วยมือเสร็จแล้วนะคะนี่ เมื่อทำเสร็จแล้วทั้งสองด้านเย็บทั้งสองด้านสี่มุม คราวนี้เราจะกลับนะคะเราจะใส่
การเงินหรือกนง.นัดพิเศษ
หูค่ะหูหน้ากากนี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นี่ไง เสร็จแล้ว นี่คือหน้ากากอนามัยที่ทำเสร็จแล้วนะ
โดยกนง.
จะออกมาลักษณะนี้นี่ไง นี่ไง เสร็จแล้ว นี่นะคะนี่เป็นเขาเป็นโครงแล้วเรียบร้อย นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ หูเกี่ยวตรงนี้นะคะ
มาตรการการคลังของรัฐบาล
อ่า เรามาดูเลยค่ะ
การดอกเบี้ยนโยบายในครั้งที่ผ่านมาและในครั้งนี้จะเกิดผลต่อระบบเศรษฐกิจ
นี่เราซื้อมาแล้ว
สถาบันการเงิน โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และประชาชน หากต้องการเตรียมปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้เกิดผลอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม กนง.จะกำชับให้ผู้บริหารและผู้ดำเนินหน้าที่ของสถาบันการเงินแต่ละแห่งอย่างใกล้ชิดรวมทั้งดูแลสภาพคล่องและกลไกการทำงานของตลาดการเงินเพื่อให้มั่นใจว่าตลาดการเงินมีเสถียรภาพและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซองใส่เงินมีอยู่บ่ล่ะ ก็สิ ใส่ซองใส่เจ๊ก
ว่า ด้านการ รายงาน เป็น สองร้อยสามสิบ คนและเสียชีวิต แปด คนด้วยจำนวนติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นทำให้รัฐบาลฟิลิปปินส์ประกาศมาตรการเพิ่มเติมห้ามชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศซึ่งจะมีผลตั้งแต่เที่ยงคืนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้โดยมาเลเซียมีสถานศึกษา จากการของทางนี้ การ การค้าทางการค้า
ไทยเป็นตัวเลขวันเดียวสูงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มการเกิดการระบาดทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้ว สองร้อย อีกครั้งหลังอุบัติเหตุ เก้าร้อยแปดสิบสี่คนและเสียชีวิต สี่สิบเจ็ด คน โปรตุเกสพบผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งพันยี่สิบ คน เพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบห้า คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยหกสิบสอง คน คน อังกฤษเดิมเยือกเป็นหนึ่งในหลายประเทศยุโรปที่สั่งปิดเมือง และเป็นประเทศล่าสุดในยุโรปที่สั่งปิดพรมแดนทั้งหมด และฝรั่งเศสในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดคน ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบ คน และติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสอง คน ขณะที่เยอรมนีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คนภายในวันเดียว เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน
ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ส่งผลให้ทุกทีมต้องจัดการแข่งขันให้เสร็จสิ้นต่อไป แม้จะเป็นการเล่นแบบไม่มีแฟนผู้ชมในสนามก็ตาม เพราะเงินจากค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดถือว่าเป็นเงินก้อนที่สำคัญในการ
เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนี่ไง
การ เข้าสู่ภาวะถดถอย เนื่องจากเหล่าสโมสรมีแนวโน้มที่จะต้องการหาเงินของนักเตะไปจนถึงจุดที่ไม่สามารถหาเงินมาใช้จ่ายได้
เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
โดยเฉพาะในสโมสรในลีกวัน
อีกข้างหนึ่งนี่ไง เสร็จแล้ว
ชั้นประถมศึกษาป หนึ่ง ถึงป หก
หน้ากากอนามัยทำด้วยมือนะคะ นี่ เย็บมือนะคะ เย็บมือล้วนๆนะคะนี่
สอง
นี่ เสร็จแล้วชึบโอ้ใส่ได้พอดีเลย
ห้า
นี่ดิ
ศูนย์หนังสือแห่ง
เสร็จแล้ว